สวัสดีค่ะ เซลแป้งร้านดีเจริญยนต์ค่ะ วันนี้เราอยู่ในช่วงขาย วันนี้นะคะเซลแป้งจะมานำเสนอตัว Honda CBR 650R นะคะ คันนี้เลย คันนี้นะคะจะเป็นปี 2019.19 เลขไมล์แค่ 9,400 นะคะ ราคาขายเราอยู่ที่ 269,000 บาท จากที่แป้งเช็ครถมานะคะ คันนี้จะใหม่มาก ชิ้นส่วนเดิมจากโรงงานต้องบอกว่ายังใหม่อยู่เลย ซึ่งถ้ามาดูรถตัวจริง สภาพความใหม่ของคันนี้จะยั่วยวนลูกค้าเองนะคะ ใหม่จริงๆค่ะ ซึ่งชุดแต่งที่เพิ่มเข้ามานะคะ จะเป็นชิลหน้าสี smoke จาก m a c t e d นะคะ กันล้มข้างก็จากแบรนด์เดียวกัน การ์ดหม้อน้ำมีมาให้จาก H2C กันรอยถังน้ำมัน pure carbon ชุดท่อแต่งไทเทเนียม slip-on จากแบรนด์ Dynamic ท้ายสั้น MAD มาพร้อมไฟส่องทะเบียน ซึ่งคันนี้จะเหมาะกับคนที่หารถสภาพใกล้เคียงกับมือหนึ่งมากที่สุดเลยนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากเลยค่ะ ด้วยสภาพรถใหม่และชุดแต่งมาให้แบบนี้ ถ้าถูกใจรีบจับจองกับเซลแป้งได้เลยนะคะสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะ ที่ร้านเราจะมีรับประกันหลังการขาย ถ้าลูกค้าซื้อรถกับทางร้านเราออกไปแล้วอะค่ะ รถมีปัญหาเกี่ยวกับระบบการใช้งานหรือตัวเครื่องมีปัญหานะคะ ลูกค้าเข้ามา service ที่ร้านได้ฟรีเลยเนาะในระยะเวลาที่เรารับประกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในกรณีที่ร้านเราจะซื้อรถเข้า เราก็จะคัดสภาพตัวรถต้องไม่มีอุบัติเหตุใหญ่ชนหนัก ไม่มีการเปลี่ยนตัวเครื่องใด ๆ รับรองว่าลูกค้าจะได้รถสภาพที่ดีออกไปแน่นอนค่ะ ส่วนราคาขายคันนี้นะคะ เราขายอยู่ที่ 269,000 บาทนะคะ ในตัว rate ดาวน์เริ่มต้น 15%นะคะ จะอยู่ที่ 37,000ผ่อนสูงสุด 4 ปีอยู่ประมาณ 6,200 นะคะ แต่ตัว rate ดาวน์เนี่ยยังไม่รวมค่าประกันค่าโอนและส่วนต่างที่จัดได้ไม่เต็มนะคะ ก็เบ็ดเสร็จคันนี้ออกรถอยู่ประมาณ70,000 กว่านะคะ ก็คือสุทธิเลยรับรถได้เลยในกรณี 70,000 กว่านะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเครดิตผู้ซื้อแต่ละเคสด้วย ส่วนเอกสารนะคะในการออกรถคันนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ในกรณีที่ลูกค้าเป็นพนักงานประจำนะคะ ก็ใช้ statement ย้อนหลัง 6 เดือน สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนธุรกิจส่วนตัวแนะนำให้ลูกค้าโทรปรึกษาแป้งเป็นเคสๆเนาะ เพราะว่าแต่ละอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์หรือธุรกิจส่วนตัวเอกสารก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะคะ เสียงก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจรถคันนี้นะคะสามารถเข้าไปดูรูปรถและรายละเอียดนะคะ ในร้านค้า Facebook ดีเจริญยนต์นะคะ หรือว่าให้เซลล์แป้งส่งรูปรถนะคะ ติดต่อเซลล์แป้งตามเบอร์ 0661601119 นะคะ หรือ add ไลน์ที่ PANG1342 ได้เลยค่ะ สนใจคันไหนสอบถามมาได้เลยค่ะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะ ฝากลูกค้าทุกคนกดไลค์กดแชร์ Facebook ร้านดีเจริญยนต์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ